เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนทุกคนเลยนะครับ วันนี้อยู่กับเรา Channel StepPLAY นะครับแล้วก็อยู่ในเกมมือถือเกาหลีนะครับ และเราก็อยู่ในเกมมือถือเกาหลีนะครับที่มีชื่อว่า Kingdom Flame of War นั่นเองนะครับอ่าสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว MMORPG แบบ Open World นะครับโดยที่เกมนี้เนี่ยเขาเคลมว่าเขามีระบบอย่าง Ray Engine นะครับซึ่งมันเป็นระบบที่ทำให้อ่าแผนที่ขนาดใหญ่เนี่ยแบบเรียกว่าไม่ขาดตอนอะเรียกได้ว่าแบบเอ่อเราสามารถจะเดินทางไปตลอด map โดยที่ไม่ต้องมีการดาวน์โหลด หรือว่ามีการโหลดแบบโหลดฉากอะไรอย่างนี้เลยนะครับเออคือแบบประมาณว่าโหลดแบบพื้นหลังไว้แล้วนั่นเองนะครับมานี่คือเฮ้ยเจ๋งมากนะครับบางเกมมันมีนะระบบเนี้ยนะครับแต่ว่าก็น้อยเกมมากที่จะมีนั่นเองนะฮะโอเคสำหรับเกมนี้ก็จะมีอาชีพที่แบบมีทั้งหมดเอ่อน่าเป็นห้าอาชีพนะแต่ว่าอาชีพที่ห้ายังไม่ปลดนะตอนนี้ก็เล่นได้แค่สี่อาชีพเท่านั้นซึ่ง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 ทุกอาชีพจะล็อกเพศนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่โคตรเซ็งเลยนะ <laughs> ล็อกอาชีพหมดครับโดยอาชีพที่ผมจะเล่นจะเป็น Wizard แล้วกันนะครับอาชีพอื่นก็จะมี Assassin มี Ranger แล้วก็มี Knight นะครับโอเคโอเคตั้งชื่อเรียบร้อยครับผมก็กด confirm ไปเลยครับตัวละครก็จะค่อยๆเผยออกมาที่เงานะครับนี่ แล้วก็ ไม่สามารถที่จะแต่งตัวละครได้นะครับ โอเคเข้าเกมมาอย่างไวนะครับเรียกว่าไม่มีฉากคัดทรง cutscene ให้ดูเลยนะ เรื่องของภาพผมมองว่าภาพเลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเนี่ยในส่วนของการปรับกราฟิกนะครับในเรื่องของระบบภาพนะผมก็จะปรับมาที่อันนี้นะครับอันนี้คือสูงสุดเลยแล้วอันนี้คือต่ำสุดนะครับก็เขาจะมีให้ปรับแค่นี้เองนะครับโดยตัวเกมรู้สึกว่ามีการปรับกราฟิกได้แบบค่อนข้างจะน้อยมากและนี่คือกราฟิกระดับภาพเปิดสูงสุดแล้วนะครับคือ run ภาพได้แค่นี้เองนะครับก็ดูกันเอาไว้นะครับว่าภาพมันแค่นี้นะฮะ โอเคเริ่มมาไม่มี story เนื้อเรื่องก็เรียกว่าจะงงๆกันหน่อยนะครับมาถึงเรื่องราวเป็นไงอันนี้ไม่รู้นะครับ <laughs> แล้วก็โอเคเดิน quest กันเลยนะครับกดตรงนี้ไปเกมนี้เรียกว่าเป็นเกมที่มีกระแสเปิดแบบมาแบบเงียบๆนะรู้สึกไม่ค่อยมีการโปรโมทหรืออะไรเลยนะทำให้รู้สึกว่าเกมรู้สึกว่ามันจะ ไม่ค่อยเป็นที่นิยมอย่างที่คิดนะแต่ว่าผมจะลองระบบก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะโอเคผมได้ยินว่าเกมนี้เนี่ยเขามีการเคลมตัวเองว่ามีระบบแบบเขาเรียกว่า Free Trade System ครับประมาณว่าแบบ คุณสามารถจะซื้อขายแบบอิสระ ประมาณว่าซื้อขายระหว่างผู้เล่นกันเองได้นะครับโดยที่ไม่ต้องไปตั้งร้านค้าหรือว่าลงไปในประมูลเออคือแลกเปลี่ยนอารมณ์เหมือนคุณเล่นแบบคาบาวอ่ะ อืมบึ้มทำ quest แล้วก็มีอัพ status ด้วยนะครับผมก็จะเอามั่วๆไปก่อนแล้วกันเพราะว่าอ่านไม่ออกเนาะ นะครับก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรเพราะว่าผมเล่นไม่นานหรอกเกมนี้ อ๋อแล้วก็เกมนี้มันมีระบบแบบ Free PK ด้วยนะคือเพื่อนสามารถจะแบบไล่ฆ่าผู้เล่นที่อยู่ใน map แผนที่ได้นะแบบอิสระเลยนะครับเออนี่คือเจ๋งนี่ผมชอบนะเออแบบพวกเกมเก่าเกม พี ซี บางเกมมันจะมีแล้วผมแบบชอบไล่ไปไล่ตบชาวบ้านเนี้ยมันก็จะป่วนๆกวนตีนดีนะฮะ เออแล้วก็มาโดนไล่ชาวบ้านเขาไล่ตบกลับคืนกัน <laughs> เออ ก็หนุกดี โอเคเพื่อนๆสามารถใช้ระบบการ warp มาได้นะครับคือมันมีปุ่มแบบ teleport ตรงนี้อยู่นะเห็นปะ สมมุติว่าคุณอยากจะไปทำ quest หรืออยากจะไปส่ง quest อะไรต่างๆนานาเนี่ยคุณสามารถจะกดแบบ teleport warp ไปได้เลยนะฮะคือจะมีแบบค่าธรรมเนียมด้วยเนี่ย แต่ตอนแรกน่าจะฟรีนะตอนนี้ผมมีตังค์อยู่ประมาณสองล้านนะแม่งโคตรเยอะเลยโอ้โห แต่ว่าเกมนี้อาจจะใช้เยอะก็ได้นะครับแบบตังค์แบบใช้กันทีเป็นล้านอะไรเงี้ยนะครับนี่ก็เป็นการ warp ฟรีอะไรตอนแรก โอเค warp ไปตีกอง เสียงพูดเสียงแบบเอ้ยจ้ะเอ้ยจ้ะอะไรอย่างงี้ไม่มีเลยนะคือเซ็งเลย นี่อะไรตีกล่อง แล้ว แล้วกล่องพังยากมาก บึ้ม อัพ stat นะครับผมอัพตรงนี้กันดูนี่น่าเป็นแถวๆพวกนักเวทแหละเอ้ยอันนี้ดิต้องเป็นนักเวทนะครับเจ็ดเนี่ย โอเคดูตามแบบนี้ก็ได้นะครับอันไหนที่มันเป็นค่าบวกเยอะสุดก็อันนั้นแหละนะครับ โอเคเสียงพากย์ก็มีเซ็งมากเลยครับคือมันเงียบมากเกมมันเงียบเหงาครับก็ไม่มีเสียงพากย์เนี่ย warp ครับรัวๆ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เออปกติแล้วต้องมี skill ออกมาโชว์ให้ดูแล้วดิ นี่แบบยังไม่มีเลย ปับ ปับเรียบร้อยกลับครับโอเคตอนนี้ผมมาที่ดินแดนอะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะครับเล่นมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็เวลห้าแล้วแล้วก็ผมลองกดใช้ใบเจ้าพวกนี้นะ เป็นใบเหมือนกับพวกใบ skill ใบแปลงร่างอ่ะแล้วผมก็ลองกดกล่องดูแต่ก็ไม่เห็นอะไรนะแต่ว่าพอลองกดใบพวกนี้แล้วร่างกายกับชุดเราจะเปลี่ยนไปนะครับแล้วแล้วก็โจมตีได้แบบเร็วแรงมากขึ้นนะ แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่พบว่าจะมี skill skill อะไรให้ใช้เลย <laughs> คืออยู่ไหนวะ นี่ผมได้แบบงงมากเลยคือแบบเกมมันอะไรสเปซสปะกันไปหมดนะ เอาตรงก็ตอนนี้ยังหาความสุขกับเกมนี้ไม่ได้เลย <laughs> เออ เออไอ้ยะ skill อยู่ไหนเนี่ยผมหา skill ไม่เจอนะ แย่จัง คือแบบถ้ามีมี skill มันคงจะดีกว่านี้ดูเหมือนกับมันมีการเทสตีธรรมดา คนอื่นเขามีกันยังวะเนี่ย เฮ้ยดูดิเหมือนเขาตีธรรมดาอย่างเดียวเลย เอาจริงดิหรือมีแค่นี้ ถ้ามีแค่นี้จะตลกมากเลยนะครับแต่ผมว่าต้องมีอะ skill อะเกมคงไม่พลาดหรอกแต่แค่ยังไม่ปลดเท่านั้นเอง โอเคครับอันนี้ผมก็เข้ามาในเมืองแล้วแล้วก็ลองเล่นไปเองสักพักหนึ่งจนเลเวลสิบหกนะครับอย่างข้างบนนี้นะฮะ ทีนี้ผมก็เพื่อที่จะให้มันปลด content แบบบางอันนะครับในนี้นะครับว่าบางอันแต่ละอันเนี่ยเมื่อเลเวลถึงสิบห้าแล้วจะปลดอะไรบ้างทำอะไรได้บ้างนะปรากฏว่าผมก็ยังไม่เจอ skill นะผมก็ไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่จะมีให้เราใช้สักทีนะครับก็ <laughs> โอเคผมขอยอมแพ้แล้วกันนะครับกับเกมนี้คือเล่นไม่รู้เรื่องจริงอันนี้คือสารภาพเลยว่าเล่นแล้วงงงมากคือแบบไม่รู้เรื่องอ่ะคืออะไรของมันวะนะครับประมาณนั้นเลยนะครับอันนี้ก็ใครที่เล่นแล้วรู้สึกยังไงก็สามารถจะมาคอมเมนต์กันได้นะครับหรือว่าคนที่ดูเกมนี้แล้วรู้สึกรู้สึกยังไงกับเกมนี้ก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับผมอยากรู้ความคิดเห็นของเพื่อนๆเหมือนกันนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องขอจากลากันเพียงเท่านี้ครับสั้นๆแค่นี้นะครับไม่ต้องยาวมาก ก็สำหรับผมเกมนี้ก็ไม่ได้สนุกนะครับหากใครชอบวิดีโอแนวนี้นะครับก็สามารถจะกดติดตามช่องของ StepPLAY ไว้ได้นะและสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับบ๊ายบายครับ